ครับเกจิอาจารย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะเกจิอาจารย์บางองค์นี่เหรียญของท่านเนี่ยอยู่ยงคงกระพันนะฮะครับก็จะมีเหรียญหนึ่งครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตวัดตโนดหลวงเดี๋ยวเราจะให้ไปดูนะฮะหลวงพ่อทองสุขนี่ให้ดูนี่เป็นเหรียญรุ่น2นะฮะครับเหรียญรุ่น2นี่ท่านจะโด่งดังมากและมีราคาแพงมากนี่คือสุดยอดของคงกระพันนะฮะ ด้านหลังนี่จะเป็นแอ่งกระทะนะฮะแล้วก็หลวงพ่อจันทร์วัดมฤคทายารามเนี่ยท่านจะเอาครั่งมาติดครั่งนี่นะฮะหลวงพ่อทองสุขท่านสำเร็จวิชาเรื่องครั่งนะฮะครับเดี๋ยวเราจะมาถามท่านนายกอนันต์
ครับ
ครับท่านได้นำเอาแบบของหลวงพ่อสุขมาทำเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านมีประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะ
คือผมชอบ เหรียญหลวงพ่อทองสุขเป็นเหรียญโบราณแล้วก็บาง
ครับ ครับ
คือเวลาเราไปเลี่ยมกรอบแขวนคอเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยกระทัดรัดดีนะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ยก็มากมายนะครับ
ครับ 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 อืม
ผมเป็นผู้หนึ่งที่ ชอบและศรัทธาในเหรียญของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
ครับ
นะครับก็เลยนำเอาแบบของท่าน
ครับ
แทบจะทั้งหน้าทั้งหลังเลยแหละครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากรูปเป็นรูปหลวงพ่อคูณท่านแค่นั้นเองนะครับอย่างคำหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ย
ครับครับ ครับ
รอเรือสระอิก็เป็นสระอิชิดคล้ายๆหลวงพ่อทองสุข
ติดขอบ
ฮะติดขอบเหมือนกัน
ครับหลวงพ่อทองสุขเขาเรียกว่าบล็อกทองคำสริติดขอบนะฮะแล้วก็หลังข้าง
ครับ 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 ด้านหลังก็เป็นข้างนี่ก็จะเป็นเฉพาะเหรียญเงินฮะเหรียญเงินก็จะเป็นด้านหลังข้าง
ครับ อ๋อเฉพาะเหรียญเงินนะฮะ ครับ
นะครับ
แล้วหลวงพ่อทองสุขนี่ท่านโด่งดังมากท่านสำเร็จวิชาเรื่องครั่ง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เหรียญปัจจุบันยังเหรียญที่ผมขึ้นให้ดูนะครับหลายแสนบาท
ครับ
แล้ว
เหรียญทองแดงนะ
ทองแดงรุ่น2นะฮะอย่างนายกนี่คือคิดการไกลนะฮะว่าเหรียญนี้ต่อไปอนาคตจะต้องมีอภินิหารมีประสบการณ์มากมายนะฮะเกิดจะมีราคาเช่าบูชากันแพงมากปลอมยาก
ครับ <laughs>
ปลอมยากนะเพราะว่ามันเป็นแอ่งกระทะอย่างพ่อทองสุขเนี่ยปลอมยากมาก
ครับ
คือหยิบมานี่รู้เลยว่าของแท้ของปลอมดูมือเนี่ยเอามือคำนี่รู้เลยว่าแล้วสามารถที่จะเปิดราคากันได้เลยนะครับ
ครับ ผม เรื่องเรียนเรื่องความมหัศจรรย์ของเหรียญชุดนี้
ครับครับ
ผมไปให้ช่างเนี่ยแกะบล็อกกันนะฮะ
ครับ
ช่างแกะบล็อกเนี่ย วันแรกที่ไปคุยกับทางเอด้วยเนี่ยนะไปกันที่ร้านแกะบล็อกช่างบอกว่าพี่มาเนี่ยใช้เวลาประมาณ1
ครับ ครับ
เดือน
ครับ
ถึงบล็อกจะเสร็จ
ครับ
ผมก็บอกว่าเอก็กลับมาบอกว่าช่วยเร่งให้หน่อยแล้วกันช่างสักครึ่งเดือนก็ยังดีแต่ดูแบบก่อนกลับมาวันกว่าๆ
ครับ ครับ ครับ
โทรมาบอกให้ผมไปดูบล็อก
ครับ
ผมก็เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ <laughs> ก็เลยวิ่งไปดูบล็อกกันก็พอไปดูบล็อกมาเสร็จก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆช่างบล็อกแก้ให้เลย
เลย เลย เออ ครับ
แก้ให้เดี๋ยวนั้นแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวเนี่ยก็เป็นได้ปั๊มเป็นเหรียญออกมาเป็นแบบตัวอย่างแล้วก็สั่งดำเนินการ
ปั๊มออกมาดู เอามาให้ดูเลย ครับ
ตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญที่สุดคือช่างเนี่ยช่างแกะบล็อกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านจองเหรียญทองคำหมายเลข7มา1เหรียญ
ครับ
แล้วก็เหรียญเงินอีกประมาณ10กว่าเหรียญซึ่งนั่งคุยกับทางเอผมก็ไม่ค่อยทราบในเรื่องของวงการพระเครื่องนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ทางน้องเขาบอกว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็แปลกนะฮะเนื่องจากว่าช่างแกะบล็อกเนี่ยท่านก็เห็นทุกวันอยู่แล้วทำไมท่านถึงมา
ครับ ครับ ครับ
มาเช่า
ตอนนี้มาถึงคุณเอ ชุดนี้นี่น่าจะมีประสบการณ์น่าจะมีอภินิหารก่อนที่จะถึงพิธีเนี่ยมี ประสบการณ์อภินิหารอะไรบ้างอะ
ในชุดนี้ในความรู้สึกผมตั้งแต่เริ่มมาทำงานเนี่ยผมอยู่วงการศึกษาพระมาตั้งแต่อายุ12ขวบเนี่ยผมก็เจออะไรที่แปลกๆเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับชุดนี้อย่าง ก็อย่างที่บอกว่า ช่างเนี่ยช่างแกะบล็อกเนี่ยปกติจะไม่ค่อยจองพระจะไม่ค่อยนั่นนะนี่ตัวเองแกะแล้วก็มาจองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ในเรื่องการดำเนินงานต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเสร็จนะครับคือระยะเวลาในการทำงานเนี่ย2 อาทิตย์มาถึงตรงนี้เนี่ยประมาณเดือนเศษๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแล้วเสร็จหมดแล้วพร้อมหมดแล้ว
ครับ พร้ อมมาแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็คิดว่าในวันพิธีเนี่ยพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย
ครับ
ขับวัตถุมงคลนี้ต้องเสร็จทุกประการ
เสร็จพร้อมทุกประการแน่นอน
ทุกรายการ
ตัวประกัน
นะฮะ
ครับผม
ครับ
พร้อมที่จะหลังจากเสร็จพิธีแล้วท่านที่จองเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชเนี่ยรับพระได้เลย
ครับ ครับ
แล้วนายกคิดไหมวันนั้นเนี่ยจะมีวัตถุมงคลบางรายการเนี่ยที่จะเปิดให้ประชาชนได้บูชาที่วัดบ้านไร่หลังจากพิธีดับเทียนชัยแล้วเคยคิดไหมครับ
ตรงนั้นต้องมอบไปทางเอฮะเพราะเขาจะเป็นผู้รู้
เลย ครับบางคนนี่เขามาร่วมพิธี
ครับ ครับ
ผมคิดว่าคงเยอะนะ
ฮะ
คงเยอะนะแล้วก็เขามาเห็นพิธีเห็นหลวงพ่อคูณนี่เมตตายิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยเขาก็อยากจะได้วัตถุมงคลเนี่ยตอนนี้ต้องฝากไว้นิดหนึ่งท่านนายกและคุณเอว่าวันนั้นหลังที่เสร็จพิธีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาเหรียญทองคำมาเปิดจำหน่ายมาเปิดให้บูชาหรอกเอาเหรียญธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
เอาเหรียญธรรมดาสักสองแบบ
ครับ
นะราคาที่ไม่น่าจะมีปัญหาให้เขามาบูชานะ
ครับ
ผมเคยมีประสบการณ์ผมเคยไปบันทึกเทปพิธีของวัดบ้านไร่เป็นวัตถุมงคลของวัดรุ่น 91 ปีครับก็วันนั้นก็เปิดจำหน่ายได้เงินค่อนข้างที่จะมหาศาลเพราะคนมาเยอะทุกคนก็ต้องการจะบูชา ทางวัดก็บอกว่ายังไม่พร้อมผมบอกว่าต้องพร้อมในเมื่อเหรียญเสร็จแล้วก็เอาออกมาเลยนะบางท่านก็บอกว่าอ๋อที่ไม่บูชาเพราะเหรียญยังไม่เสร็จนะเอากล่องเปล่ามาเสร็จไม่จะไม่ใช่ตรงนั้น
อืม ครับ
ผมก็เลยให้ทางวัดออกมาแล้วผมก็เป็นพิธีกรเป็นโฆษกก็จำหน่ายได้ เปิดให้บูชาได้ค่อนข้างที่จะมากมหาศาลเลยนะฮะครับรุ่นที่ผ่านมาแต่ก็แค่2เนื้อเพราะยังเนื้ออื่นเนี่ยทางวัดก็กลัวว่า
อืม
คนจองเนี่ย บางทีตอนหลังมันจะไหลมากลัวเหรียญมันจะไม่พอกลัวจะมีปัญหาเรื่องของคดีฟาร์มจองแล้วไม่ได้เหรียญเพราะว่าไอ้คณะผู้จัดสร้างเอาไปจำหน่ายทั้งหมดเอาเงินสดไอ้เงินมันก็เก็บมาแล้วพอเก็บจากเงินสดมาเป็นเงินแห้งไงตอนนี้มาถึงตรงนั้นมันสดๆไง
อืม อืม ครับ <laughs> ครับ
ครับอันนี้ก็ต้องฝากท่านนายกไว้
ครับ
นะว่าลองพิจารณาดูว่าหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะเปิดให้เขาบูชาเอาสักเนื้อสองเนื้อแค่นั้นเองราคาเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญทองคำเหรียญเงินนะที่ว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยเขาอยากจะได้
ครับ
นะเพราะหลวงพ่อคูณนี่ต้องใช้คำว่าเป็นเทพเจ้า
ครับ
แล้วเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยถ้าใครพกพาราตนาติดตัวแล้วมันจะคูณ
คร
มีพันคูณหมื่นมีหมื่นคูณแสนมีแสนคูณล้านมีล้านมันก็จะคูณเป็น10เป็นร้อยเลยนะครับอันนี้มีความเชื่อกันแบบนั้นเลยนะฮะ
ตามชื่อรุ่นด้วยครับคูณชื่อรุ่นแก้วสารพัดนึก
นึกนะฮะแล้วคนที่ให้ชื่อนี้ก็ถือว่าเป็นพระเถราจารย์เป็นพระเกจิอาจารย์นะฮะเป็นพระสุปฏิปันโนนะพระมาจารย์พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะฮะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สมถะ ครับไม่ยึดติดนะฮะแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่วันหนึ่งฉันมื้อเดียวผมค่อนข้างที่จะศรัทธาท่านผมผ่านไปผมต้องแวะไปกราบท่านนะฮะ
กุฏิท่านสวยนะฮะ
สวย
ศาลาสวย
ครับก็วัตถุมงคลท่านโดดเด่นมากแล้วก็วัตถุมงคลท่านเนี่ยปุ๊บเนี่ยหมดทันทีเลยนะฮะครับมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะ
ท่านให้เกียรติไปร่วมงานด้วยล็อกวันแล้วก็วันที่18กันยาเนี่ยผมไปดูวันกับท่านนะท่านบอกเป็นฤกษ์ที่ดีมากตั้งแต่เช้าไปยันเวลาตี 3ของวันที่18เลยเป็นฤกษ์ที่ดีมากเลย
มหาฤกษ์ราชาฤกษ์มหัทโนฤกษ์เทวีฤกษ์ภูมิพโลฤกษ์คือเป็นฤกษ์ที่รวดเร็วรวยก็รวยเร็วเลยนะไม่ต้องรอช้าเลยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับวันที่18กันยา ก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปร่วมพิธีนะฮะที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเหรียญรุ่นแก้วสารพัดนึกได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อคูณนะฮะจัดสร้างโดยนายก สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยนะโดยคุณอนันต์นิมานนท์และคณะทีมงานและสมาชิกนะฮะวัตถุมงคลอีกชัดอีกทีวัตถุมงคลชัดๆเลยนะ วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์เนี่ยอันดับแรกนี่ก็มอบให้กับทางวัดบ้านไร่นะฮะและก็วัดบุไผ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง หลวงพ่อคูณปริสุทธโธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่วังน้ำเขียวอีกส่วนหนึ่งก็จะมาเป็น ให้กับทางวัดบ้านไร่ซึ่งแล้วแต่ทางคณะกรรมการจะ เห็นสิ่งใดที่จะไปใช้เงินจำนวนนี้ในกับเรื่องใดๆประมาณนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาเป็นเรื่องของวัตถุมงคลที่เราจะมอบให้กับทางทหารพรานแล้วก็จะนำปัจจัยต่างๆ อย่างเงี้ยไปมอบให้กับทางหน่วยทหารตำรวจโดยประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาเป็นโรงเรียนที่ ถิ่นทุรกันดารต่างๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับบุตรหลานสมาคมนะฮะที่สมาคมได้นำ อุปกรณ์อย่างเทพสถิตเนี่ยผมนำไปหลายปีนะฮะนำไปมอบให้กับที่ดอกกระเจียวบานนะฮะที่เทพสถิตชัยภูมิเนี่ยนำผู้อุปกรณ์การศึกษาการเรียนต่างๆไปมอบให้นะครับไปมาตลอดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาเป็นสวัสดิการสมาชิกสมาคม ทุนการศึกษาบุตรธิดาสมาชิกอะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วก็กิจกรรมของสมาคมที่มี2 เดือนต่อ1 ครั้ง
ครับตอนนี้มาถึงคุณเอวัตถุมงคลเนี่ยครับก็ลอง สรุปภาพรวมหน่อยว่าวัตถุมงคลเนี่ย มีอะไรแล้วท่านสามารถไปจองวัตถุมงคลได้ทั้งที่ไหนนะฮะครับ
ครับผมก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นแก้วสารพัดนึกนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ คนดวงดีต้องพกคนดวงตกต้องใช้คนเจ็บไข้ต้องบูชา
ครับ ครับ
นะครับถ้าอยากเจริญก้าวหน้าก็ต้องหาเช่าบูชาไว้
ครับ
นะครับ เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับสามารถโทรไปสอบถามได้ตลอดนะครับว่าใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็สั่งจองได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับอีกนิดนึงผมลืมบอกไปว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ ราคาจะมี2ราคาคือราคาตอนจองกับราคาหลังจองก็จะปรับไป
ครับ
นะครับ
ก็ผมคิดว่าราคาหลังจองเนี่ยก็คงจะไม่ต้องปรับแล้วเพราะว่า
หมด
คนที่เขาจองไปแล้วนะก็เป็นเรื่องของเขาทางสมาคมก็คือยืนอยู่ราคาเดิมราคาเดิมก็คือหลังจากทำพิธีแล้วก็คิดว่าวัตถุมงคลเนี่ยคงเหลือไม่เยอะนะ
ครับผม ครับ ครับผม
หรืออาจจะไม่เหลือเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปรับราคาอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของศูนย์ต่างๆที่เขาจองไปนะฮะครับก็นี่คือเรื่องราวของวัตถุมงคลรุ่นแก้วสารพัดนึกนะฮะก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวันที่ 18 กันยายนนะฮะร่วมในพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกนะที่มณฑลพิธีวัดบ้านไร่โดยหลวงพ่อคูณวริสุทโธแล้วก็พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่นะฮะหรือหลวงพ่อทองนะฮะวัดเขาพระพุทธบาท
นะครับ
ครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิก็ถือว่าเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อคูณวริสุทโธนะฮะครับและเป็นพระที่มากไปด้วยเมตตาธรรมคือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็เป็นพระสุปฏิปันโนนะฮะประพฤติดีปฏิบัติชอบนะฮะครับท้ายรายการนายกเอาอวยพรให้กับแฟนๆรายการที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ครับก็ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมเองก็ในส่วนของสมาคมได้จัดสร้างเนี่ยเราก็มีเหรียญรายการต่างๆเนี่ยทั้งหมด11รายการนะครับ
ครับ
10รายการที่เรามีจำหน่ายรายการที่11เป็นรายการที่เราทำแจกนะครับจำนวน 10,000 องค์นะครับ
ครับ
ท่านมี กำลังนะฮะทุนทรัพย์มากน้อยเพียงไรก็อยู่ที่ท่านพิจารณาดูนะครับท่านไม่มีกำลังหรือยังไงต่างๆก็วันที่18ไปที่วัดบ้านไร่สมาคมก็มีแจกฟรีให้ด้วยครับครับ
ครับ ครับ ครับก็มาท้ายรายการครับก็ต้องกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลและโลกโดลบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการจะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีครับผมวันชัย สุพรรณแล้วก็ท่านนายกอนันต์แล้วก็คุณเอก็ต้องลาท่าน ผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ